สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าเหรียญกษาปณ์ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง plp Channel FC สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวและแนะนำเหรียญรัชกาลที่เก้า ห้าอันดับราคาแพงที่สุด อันดับที่ห้าเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม มีจำนวนการผลิต เอ็น ทับ เอ มีราคาประเมินเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่เหรียญละ สี่แสน บาท ราคาจากการประมูลเหรียญกษาปณ์แต่มีราคาซื้อขายตามสภาพเหรียญหลักหมื่นปลายถึงหลักแสน เป็นเหรียญที่ตีออกมาเพื่อทดลองเหรียญอันดับที่สี่เป็นเหรียญห้าบาทปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่สุดของตำนานเหรียญห้าบาทครุฑรุ่นแรกของไทย หากย้อนกลับไปเมื่อ ห้าสิบ ปี ขณะนั้นประเทศไทยไม่มีเหรียญชนิดราคาห้าบาทใช้ เพราะเรายังใช้ธนบัตรชนิดราคาห้าบาทกันอยู่ จุดเริ่มต้นของการมีเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคาห้าบาทของประเทศไทยเกิดขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งในปัจจุบันเราพบว่าเหรียญห้าบาทรุ่นแรกของไทย คนจะรู้จักกันจะเป็นเหรียญห้าบาท แบบเก้าเหลี่ยม ซึ่งกว่าจะได้นำออกมาใช้จริงก็คือราวๆปีพศ สองพันห้าร้อยสิบหก และมีการผลิตออกมาทั้งหมดห้าแบบ สองแบบแรกด้านหลังจะเป็นตราพระที่นั่งอัฐิ เป็นเหรียญตัวอย่าง ปัจจุบันเหรียญสวยๆหลักหมื่น สามแบบหลังจะเป็นตราครุฑพา เป็นเหรียญตัวอย่างคือ เป็นเหรียญทรงกลม ซึ่งรุ่นตราครุฑพาจะมีสองแบบคือทรงกลมและทรงเก้าเหลี่ยม เหรียญครุฑทรงกลม ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า หายากมากๆ ในปัจจุบันพบเจอเพียงแค่สามเหรียญเท่านั้น เชื่อกันว่าเหรียญครุฑทรงกลมปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้ เป็นเพียงเหรียญตัวอย่างที่ผลิตตามจำนวนคณะกรรมการที่พิจารณาจัดทำเหรียญ ในยุคก่อนมักจะมีคณะทำงานห้าท่าน เชื่อว่าเหรียญพิเศษเหล่านี้น่าจะมีประมาณห้าเหรียญ ซึ่งปัจจุบันพบเจอแล้วสามเหรียญ และยังเหลืออีกสองเหรียญรอคอยการค้นพบ ยกเว้นบางรุ่นอาจจะพบเจอมากกว่านี้ก็เป็นได้ แต่สุดท้ายจะเหลือให้เราเห็นจริงๆกี่เหรียญ กาลเวลาเท่านั้นที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้ เหรียญครุฑกลมปี สองพันห้าร้อยสิบห้า จึงมีราคาอยู่ที่ราวๆประมาณ สามแสน ถึง ห้าแสน บาทสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ อันดับที่สาม เป็นเหรียญห้าบาทเช่นกัน แต่เป็นเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงปีพศ ส องพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นเหรียญครุฑรูปแบบเดียวกับเหรียญครุฑปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ และเหรียญครุฑห้าบาทเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ลักษณะเป็นเหรียญกลม ส่วนลักษณะครุฑจะเป็นครุฑเฉียง ไม่ทราบว่ามีจำนวนการผลิตเท่าไหร่ คาดว่าเหตุผลที่ไม่ได้นำเหรียญหมุนเวียนปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครุฑนี้ออกมาใช้เนื่องจากเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ และนำมาใช้หมุนเวียนในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แทน ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็เลยไม่ได้นำออกมาใช้ แต่อาจจะผลิตเป็นเหรียญตัวอย่างแล้ว ราคาเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่ประมาณ หกแสน บาท ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้ราคาอาจสูงถึง สามแสน บาท อันดับที่สอง เป็นเหรียญห้าบาทครุฑตรง ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งรูปแบบนั้นจะเป็นรูปแบบพระเศียรเล็ก ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องแยกให้ออกก่อนระหว่างรูปแบบของพระเศียรเล็กและพระเศียรใหญ่ จุดสังเกตจะอยู่ด้านหน้าของเหรียญตรงพระเศียรของในหลวงรัชกาลที่เก้า รูปแบบพระเศียรเล็กบอกได้เลยนะครับว่าหายากมากๆ ปัจจุบันพบเจอเพียงแค่สองเหรียญเท่านั้น เหรียญห้าบาทครุฑตรง มีราคาประเมินสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน บาท มาถึงอันดับที่หนึ่ง เป็นเหรียญห้าบาทเช่นกัน แต่เป็นเหรียญห้าบาทเรือหงส์ ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า รูปแบบของเหรียญจะเหมือนเหรียญห้าบาทเรือหงส์ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ และพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ทุกอย่าง แตกต่างกันตรงพศ จะเป็นพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปัจจุบันที่พบเจอจะเป็นแค่สองปีพศ คือ สองพันห้าร้อยสามสิบ และ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เท่านั้น สำหรับปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มีการคาดการณ์ว่าเป็นเพียงเหรียญตัวอย่างที่ตีออกมา ก่อนที่จะผลิตเหรียญจริง หรือผลิตมาใช้หมุนเวียนในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ และ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ทำให้เหรียญห้าบาทปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นเพียงแค่เหรียญตัวอย่างที่ไม่ได้นำออกมาใช้ในระบบหมุนเวียน แต่มีการพบเจอ ราคาปัจจุบันเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้เล่นหากันสูงถึงเหรียญละ เจ็ดแสน บาท ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ ห้า อันดับเหรียญกษาปณ์ไทยที่มีราคาแพงที่สุด ทั้ง ห้า อันดับอยู่ในสารระบบ พบเจอจริงและมีการซื้อขายกันจริงๆ ไม่ได้มีการปั่นกระแสหรือทำคลิปเพื่อหายอดวิวสำหรับเพื่อนๆใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมก็ฝากกดไลค์ ถ้ามีคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีเงินมีทองใช้ทุกท่าน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ